Hello everyone, today we will reaction Oliang Siuan Thai, Choi Yu Cat Kun Tawa Pai KDB, growing together from Krunt. I care, let's see how would my friend feel.
Please enjoy.
เริ่ม
หมอครับช่วยด้วยครับหมาผมโดนรถเฉี่ยวครับ
เดี๋ยวมาทางนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอดูให้ค่ะ น้องโดนข้างไหนมาคะ
น่าจะข้างซ้ายครับ
อ๋อเดี๋ยวหมอดูสักครู่นะ
เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เริ่มต้นความฝัน จากสิ่งที่เธอกลัวที่สุด
เขาไม่กัดหรอกลูก เขาแค่ห่วงเจ้าของแค่นั้นเอง
ค่ะ
กินให้อิ่มนะลูกนะ
วินนี่นะ ไม่กินเหรอ เหนื่อยนะ
บางทีความรักที่เธอให้ อาจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้มัน ยอมที่จะมีชีวิตต่อไป
<laughs> เก่งมาก
และมอบชีวิตที่เหลือทั้งหมด ให้กับเธอ
โอเลี้ยง มานี่แล้ว ชอบเปล่า รอด้วย โอเลี้ยง ขอโทษนะคะ โอ้ ไปแล้วนะ ใครถึงก็ชนะนะ
โอเลี้ยงเห่าทำไม
อุ๊ยตายแล้ว เก่งมากเลยนะหนู หนูช่วยบ้านเราไว้นะเนี่ยฮะ แล้ว โอเลี้ยงมานี่แล้ว กระเป๋า เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณครับหมอ
ไม่เป็นไรค่ะ
หลายๆคน จมอยู่กับช่วงเวลาที่เลวร้ายของชีวิต แต่เธอเลือก ที่จะนำสิ่งดีๆในช่วงเวลานั้น มาเป็นแรงบันดาลใจให้ไปถึงความฝัน
อ่า
เฮ้ย
โอเค
ถือว่าใช้ได้อยู่นะคลิปวิดีโอ
ใช้ได้เอามาเดี๋ยวเราจะมาแบบให้
ข้อคิดข้อ
ไม่เรียกว่าแบบ คอมเมนต์ของแต่ละคนดีกว่า เอาอย่างนี้กัน เริ่มจากซ้ายสุดไป ซ้ายสุดไปขวาสุดแล้วกัน
ไปทางไหนกล้องขอ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กูนี่แหละ
ตรงเนี้ย เริ่มไม่เริ่มต้นน้ำอ่ะ สำหรับคลิปตะกี้คุณที่คุณได้ดูเนี่ยมันรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามัน เขาเอาสิ่งแย่ๆที่เขาเจอมาเป็นแรงบันดาลใจผลักดัน ให้สร้างอนาคตเขาได้
โอเค อ่ะคนที่สองสมาร์ท เออสมาร์ท
คอมเมนต์
คอมเมนต์สำหรับคลิปตะกี้
วิดีโอ
ความรู้สึกกับความ
เออความรู้สึกอะ
feeling
ขอให้มันแบบมีอะไรมากกว่านี้นิดหน่อยได้ไหม
เฉย อุ้ยดูปะเนี่ย
เออ
คิดแท้ๆเลย
คือแบบ
เฉยๆอ่ะ
รู้สึกไงดูคลิป
รู้สึก
วิเชีย
ครับเลย
รู้สึกเศร้า
เออ
ส่วนคนนี้ที่อยู่ behind scene
กูมีหาย
มาคุณคิดว่าไง
นายพิกา
หน้าหมาน่ารักดีแล้วก็ตายก็ เศร้ามากเออ
มันก็ความรู้สึกสำหรับเขาไหมอ่ะ
กูเศร้าหมาตายไม่เศร้าหมาตายไปสามตัวตอนนี้ ก็ เออก็นั่นแหละ
ก็คือมันก็รู้สึกเศร้าที่แบบหมาตายจากความโอเคต่อไปคนนี้เข้ากล้อง
ก็เขาเลี้ยงแมวนะไม่เลี้ยงหมา
รู้ เลี้ยงแมวแต่มันก็เป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะ
ก็รู้สึกสงสารโอเลี้ยงนะที่ถูกรถชนแล้วเจ้าของก็ห่วงมันมากเลย แต่ว่าน่าเสียดายที่คลินิกมันปิดก็เลยทำให้โอเลี้ยงมันต้องนั่นแหละ
โอเค ต่อไปตาเรานะ คือสำหรับเราอะที่แบบดูคลิปตะกี้ใช่ไหม มันแบบเป็น feel ที่แบบ อยากจะมันบอกไม่ถูกคือ มันจากตอนแรกอะที่เรามันเป็นความกลัว พอมันกลายมาแบบเป็นเพื่อนมันปุ๊บ feel มันจะต่างกันใช่ปะพอ feel มันต่างกันปุ๊บพอมันแบบสูญเสีย เออพอมันสูญเสีย มันก็จะแบบมันก็ sad มันก็เศร้าอะไรอย่างเงี้ยเอออ่ะต่อไป กาสวย
ก้าวเอาเลยหัวเราะเยอะ
โอ๊ย ความคิดแบบว่าคิดเหมือนต้นน้ำเลย
คิดว่า
แบบหมาตายก็เศร้าอะไรอย่าง
มันก็เศร้าหมด
เป็นแรงผลักดันในชีวิตตัวเองมัน
เจอแบบเจอเรื่องเศร้าๆมันก็เป็นแบบเปลี่ยนจากแบบ ความคิดแง่ลบเป็นแบบแรงผลักดันใช่ป่ะ
แล้วก็กลายเป็นแรงบันดาลใจ
ต่อไปข้าง
แล้วก็คิดว่าหมามันซื่อสัตย์ต่อเจ้าของมากเลยนะคือ แล้วเราก็สงสารมันอ่ะไม่รู้ไปทำท่าไหนให้โดนรถชนนะ
ดูก็นั่งเฉยๆ
ใช่ใช่
ใครวางยาเปล่า
ส่วนคนสุดท้ายอ่ะ
เออ รู้สึกนึกถึงหมาตัวเองอ่ะก่อนมันจะตาย
หมามันตาย
ก่อนที่มันจะตายรู้สึกเศร้ามากน้ำตาไหลนิดนึง
อ๋อก่อนจะตายก็รู้สึกเศร้าก็
น้ำตาไหล
ก็น้ำจากคนรักหมานะ
น้ำตาสิโอเคงั้นก็ทั้งหมดของการ react คลิปก็มีเท่านี้ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ตัวไม่หวัดดีอ่ะตบเลย
เย้